ได้ดอรอมา ดอรออะไรล่ะ
ดากรูดจบเหรออาจารย์ว่าได้ดอรอมา
ฮะ ฮะจบดอรอด็อกเตอร์มาหมายถึงอะไร ฮะ รอนมา2 ถึง 3 คนมานั่งประชุมกัน จะประชุมที่ไหนก็ประชุมไม่ต้องมีภารกิจอะไรทั้งนั้น ไปเอามา โทรไป จำไว้ กว่ากูจะได้มาของพวกนี้กูโดนด่าแทบเป็นบ้า พวกมึงมันได้มาแบบง่ายเกินไปไง โอนมา3 คนหรือ2 คนก็ได้อะ รายชื่อออกมาคณะไหนคณะไหน6 คณะ จะประชุมที่ไหน แล้วอัดวิดีโอ record ไว้อัดเสียงไว้แค่นี้ จะมานั่งอยู่กันที่อะไรคนอื่นเขียนอยู่นั่น ไม่ต้องเอาเข้ามา เข้ามาทำไม องค์เทพอ่ะ